ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยมีประเทศอะไรบ้าง วันนี้พาปังพาไปดูครับ เรามาทายกันดีกว่าครับว่าประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งในการเข้ามาลงทุนธุรกิจในประเทศไทยมากที่สุดคือประเทศอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมกาฮับนิวซีแลนด์บังกลาเทศยกมือไหว้ยังอ่ะบังกลาเทศอ่ะคนละเทศ
จีนโว้ย
เฉลย ญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ห้า อันดับประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดนั่นก็คือ ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ จีน และฮ่องกงครับ โดยญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย เงินลงทุน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท สหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยห้า ราย เงินลงทุน สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สิงคโปร์ เก้าสิบสาม ราย เงินลงทุน หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท จีน แปดสิบเจ็ด ราย เงินลงทุน สองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และฮ่องกง เจ็ดสิบสี่ ราย เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนั่นเองครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะยังมีการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ของนักลงทุนต่างชาติที่มีเงินลงทุนในพื้นที่นี้ถึง เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทอีกด้วยนะครับ แอบมากระซิบนะครับว่าในช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินลงทุนจากชาวต่างชาติรวมกันถึงตั้ง สองแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาท มากกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่และทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่นักลงทุนชาวต่างชาติให้ความเชื่อมั่นและไว้ใจที่จะเข้ามาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องครับ